อ่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนว่าช่วงนี้สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยต้องบอกว่าร้อนระอุพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้หลายคนจับตามองเรื่องของพรรคประชาชนที่มีการพูดคุยแล้วก็ประชุมภายในพรรคเพราะว่าก่อนหน้านี้ย้อนไป
ครับ
วันเสาร์มีการพูดคุยกับทางพรรคภูมิใจไทยที่ไปหาวันอาทิตย์ถัดมามีพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีสัญญาณหลายอย่างที่ออกมาเหมือนเป็นนัยยะหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยพรรคประชาชนจะออกทางไหนดี
อืมครับ คือความจริงตอนแรกเนี่ยคาดว่าคิดกันว่าวันนี้น่าจะจบน่าจะบอกรายชื่อได้แล้วล่ะว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเลือกใครลิขิตนี้เพื่อเธอ
ค่ะ
จะเป็นเพื่อไทยอาจารย์ชัยเกษมหรือว่าจะเป็นคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยแต่สรุปแล้วก็วันนี้เนี่ยยังไม่ได้เคาะกันว่าสรุปแล้วเนี่ยพรรคประชาชนจะเลือกฝั่งไหนแต่ต้องบอกนะครับว่าชะตาเนี้ยคนชี้คือพรรคประชาชนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะถือเป็นตัวแปรสำคัญนะคะเพราะว่าเสียงที่มีอยู่ในมือเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าจะอยู่ข้างไหนแล้วแต่มันสามารถทำให้ฝั่งนั้นเนี่ยขึ้นกลายเป็นการอยู่ต่อได้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องของการประชุมวันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปหลายคนจับตามองคือยังไม่ได้ข้อสรุปหรอกค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องมาสรุปกันต่อว่าจะเป็นยังไงแต่หลายคนวิเคราะห์ว่าถ้าหากเลือกทางนี้
ครับ อืม ครับ อืม อืมครับ อืม
มีผลกระทบเลือกทางนี้ก็มีผลกระทบเหมือนกัน
อืม คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังจากทางการประชุมของพรรคประชาชนนะครับคือสสของพรรคประชาชนเนี่ยมีความคิดที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย
ค่ะ
ทั้งสามแนวทางที่ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกเลือกพรรคเพื่อไทย
อืม
เลือกพรรคภูมิใจไทยหรือไม่เลือกทั้งสองทาง
ค่ะ ใช่ค่ะก็เสียงแตกออกมานะคะวันนี้ก็เลยมีหนึ่งท่านที่ออกมาพูดเรื่องของหลังจากที่มีการประชุมเกิดขึ้นจากทางพรรคประชาชนก็คือคุณพริศวัชรศิลป์ก็คือคุณไอติมนะคะสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนแล้วก็เป็นโฆษกพรรคด้วยวันนี้เนี่ยคุณพริศก็ออกมาพูดถึงหลังจากที่มีการประชุมพรรคกันไปแล้วนะคะคือบอกว่าข้อสรุปท่าทีต่างๆในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่วันนี้การพูดคุยกันภายในพรรคเนี่ยมีสสเข้ามาประชุมกว่า
อืม ครับ อืม อืมครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ เก้าสิบคนได้นะคะ
อืม คือสสของพรรคประชาชนนะครับมีตัวเลขประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าบางคนอาจจะมีการติดภารกิจก็คือมีการประชุมคณะกรรมาธิการแล้วก็มีการประชุมไปในพื้นที่ต่างๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าบรรยากาศการประชุมโอ้โหวันนี้ความคิดเห็นหลากหลายเหมือนที่พี่นุบอกไว้
อืม อืม อืมครับ อืม ก็คือมันอาจจะส่วนหนึ่งแหละที่วันนี้สสเข้ามาประชุมกันไม่ครบเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยการประชุมหลักจะนัดกันคือวันอังคารทุกอังคารจะมีการประชุมของสสของพรรคประชาชนเพราะว่ามันตรงกับวันครม.ปกติเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ผมเข้าใจว่าวันนี้มันคงมันคงตกไม่ได้จริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือคุยกันมันอาจจะไม่ลงไม่ลงตัวจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ถึงขยับไปพรุ่งนี้
ใช่ค่ะก็ต้องมาหาทางตกผลึกด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือแบ่งเป็นทั้งหมดสามความเห็นสามทิศทาง
อืม อืม อืมครับ
ก็ต้องมานั่งตกผลึกกันอีกทีนะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรและที่สำคัญทุกอย่างต้องเป็นไปตามจุดยืนของพรรคอันนี้สำคัญ
อืม
ก็คือแน่นอนว่าทางพรรคประชาชนบอกมาตลอดว่าต้องการยุบสภา
อืม
ต้องการให้เกิดการเลือกตั้งใหม่โดยเร็ว แล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้ทั้งฝ่ายแดงก็คือเพื่อไทย หรือฝั่งน้ำเงินก็คือภูมิใจไทยเนี่ยเดี๋ยวจะไหลมารวมกัน
ทีนี้ก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าถ้าเกิดว่าแนวเวมามาทางเวเนี้ยคือพรรคประชาชนต้องการเลือกตั้งใหม่ต้องการยุบสภาเนี่ย ถ้าทางเนี้ยทางไหนเร็วที่สุดทางไหนที่พรรคประชาชนมองว่าเสี่ยงน้อยที่สุด
ค่ะ
ระหว่างสองทางภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย
อืม ใช่ค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าถ้าอยู่ดีๆเขาไปไหลรวมกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเสียงข้างมากเหมือนที่ผ่านมา
อืม อืม
เขาบอกว่าถ้าสมมติไปไหลรวมกัน แล้วต้องอยู่อีกสองปี คุณพริษฐ์บอกว่าสองปีข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้แหละ ให้กลับไปมองสองปีที่ผ่านมาว่ามันเป็นประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าพรรคประชาชนพยายามคิดอย่างรอบด้าน
ครับ
เข้าใจว่าทุกคนหนักใจอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณพริษฐ์กันค่ะ
เข้าใจดีนะครับว่าหลายคนหนักใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนว่าหากถึงวันนั้นที่ไม่มีใครยุบสภาก่อนหน้าแล้วเราต้องใช้การเลือกนายกใหม่เพื่อเลือกคนไปยุบสภาเนี่ยบางคนก็จะมองว่าจำเป็นไหมหรือเราสามารถไม่ทำอะไรได้เลยงดออกเสียงนะครับแต่เราก็พยายามจะคิดในอีกมุมหนึ่งนะครับว่าหากสมมติไม่มีการยุบสภาเกิดขึ้นจริงๆและต้องมีการเลือกนายกคนใหม่เนี่ยณเวลานี้ ไม่มีกลุ่มใดได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องคิดต่อว่าหากเราอยู่เฉยๆงดออกเสียงเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็มองไปถึง ความน่ากังวลสองประการด้วยกัน ความน่ากังวลที่หนึ่งก็คือว่าจากปัจจุบันที่ทั้งแดงกับน้ำเงินไม่สามารถรวบรวมเสียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เกินกึ่งหนึ่ง แดงกับน้ำเงินจะไหลกลับไปรวมกัน นะครับซึ่งถามว่าทำไมเราถึงกังวลตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าแดงกับน้ำเงินกลับไปรวมกันก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ครบวาระไปอีก เกือบสองปี ซึ่งก็จะขัดกับจุดยืนของเราที่ต้องการเห็นการเลือกตั้งโดยเร็วครับแล้วถ้าเราถามว่าสองปีข้างหน้าจะน่ากังวลอย่างไรก็ไม่ต้องมองไปที่ไหนไกลก็มองย้อนไปถึงสองปีที่ผ่านมา ที่ในมุมหนึ่งก็ไม่มีนโยบายที่สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและในอีกมุมหนึ่งเราก็เห็นว่าช่วงที่แดงกับน้ำเงินร่วมกันเป็นรัฐบาลนะครับ คดีหลายอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสองพรรคนั้นก็ไม่ได้ถูกตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาแต่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองกันทางการเมืองนะครับดังนั้นผมถึงยืนยันว่าสิ่งที่เราต้องการจะป้องกันคือสถานการณ์ที่แดงกับน้ำเงินนั้นกลับไปรวมกันเพราะจะทำให้ประเทศเสียหายทั้งในเชิงของการมีการเลือกตั้งใหม่ที่ช้าออกไปอาจจะถึงสองปีการมีนโยบายที่ไม่มีประสิทธิภาพและการกระบวนการกระบวนการยุติธรรมที่อาจจะไม่ถูกดำเนินอย่างตรงไปตรงมา
นี่แหละค่ะ คุณพริษฐ์ก็พูดไว้ชัดเจนนะคะ
ครับ
ว่าจริงๆ จุดยืนของพรรคเนี่ยก็คือเรื่องของการยุบสภาแล้วก็การเลือกตั้งใหม่ทีนี้เราแกะออกมาหน่อยคุณผู้ชม
อืม อืม ครับ
ไปพูดถึงการเจรจาระหว่างทางพรรค ภูมิใจไทยกับทางพรรคประชาชนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือต้องบอกว่าท่าทีของพรรคประชาชนเองตอนนั้นเนี่ยเห็นเขาออกมาบอกนะคะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเข้ามาและมีการเขียน
ครับ
ที โอ อาร์ เอาไว้อย่างชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรแบบนี้เลย
คือตอนนั้นเนี่ยที่เท่าที่ฟังคุณเท้งบอกนะครับพรรคภูมิใจไทยที่เข้าไปหาพรรคประชาชนเนี่ยก็คือจะอยากให้เสนอคุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยไปยื่นบอกว่าจะทำแบบเนี้ย
อืม
คุณโอเคไหม
ค่ะ
แล้วก็จบทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับถ้าพรรคประชาชนเลือก ภูมิใจไทยยกมือให้กับคุณอนุทินรัฐบาลเสียงข้างน้อยแน่นอน
อืม
อันนี้คือกรณีของภูมิใจไทย
ใช่ค่ะแล้วก็ภูมิใจไทยเนี่ยตัวของคุณอนุทินไปเองด้วย
ครับ
ทีนี้มาวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะคะพรรคเพื่อไทยไม่ได้ไปแค่พรรคเดียวก็พาพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอื่นๆไปด้วยแต่ว่าคนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ยไม่ได้ไปนะคะ
อืมครับ อ่า แล้วก็ข้อเสนอที่ทางพรรคเพื่อไทยเสนอไปที่พรรคประชาชนอาจจะเรียกว่าบัฟเรื่องของข้อเสนอเรื่องของไม่ว่าจะเป็นตัววันเรื่องของยุบสภาอาจจะเร็วกว่าเงื่อนไขของภูมิใจไทย
ค่ะ
สี่เดือนแล้วก็ยังแถมเรื่องของคดีสำคัญอย่างเช่นคดีเขากระโดงคดีเรื่องของหัวสวซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยบอกมาเสมอว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ผมโค้ดคำพูดของคุณภูมิธรรมนะคือถ้าเกิดว่า ยกนายกรัฐมนตรีให้คุณอนุทินเนี่ยสองคดีนี้เนี่ยเป็นศูนย์
อืม
คือบอกแบบนั้น
แล้วเขาก็บอกว่างั้นยุบสภาเลยก็ได้
อืม อืม แต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าตัดสินใจพรรคประชาชนตัดสินใจเลือก ตัวของอาจารย์ชัยเกษมคือเลือกยกมือให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเนี่ย
อืม
โอกาสช่วงแรกอาจจะใช่ว่าเป็นเสียงข้างน้อยแต่ระยะถัดไปอันนี้ไม่แน่ใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยต้องทำให้พรรคประชาชนเนี่ยก็ต้องกลับไปตกผลึกกันอีกทีนะ
แต่เชื่อว่าจะมี ที โอ อาร์ ถ้าสมมติว่ายกมือให้กับทางพรรคเพื่อไทยจริงเนี่ยเรื่องของ ที โอ อาร์ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าสำคัญมากๆสำหรับพรรคเพื่อไทยถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองมีการเพิ่มเติมเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ ที่เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยอันนี้ค่อนข้างสำคัญเนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้ด้วย
อืม อืม อืม
นะคะเนี่ยอันนี้ต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่แน่นอนว่า
อีกเงื่อนไขหนึ่ง
อ่ะคือ
ถ้าไม่ยกให้ใครเลย
ที่นี้แหละที่คุณพริศบอกเมื่อสักครู่นี้ถ้าไม่ยกให้ใครเลยนะคะความน่าจะเป็นและก็ข้อกังวลที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินเนี่ยถ้าไหลรวมกันเกิดขึ้นอ่ะข้อที่หนึ่งคือเดี๋ยวจะกลายเป็นเสียงข้างมากก็ไปอีกสองปี
คือ คืออาจจะใช้เหตุผลทางการเมืองบอกว่าโอ้เนี่ยตอนนี้ถึงทางตันทางการเมืองแล้วเราจะเป็นที่จะต้องกลับมาไม่ว่าจะเป็นน้ำเงินแดงก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยต้องมาจับมือจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกันทีนี้ยาวๆเลยก็คือสองปีครึ่ง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งข้อที่น่ากลัวคือกลายเป็นคนนอกเนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อ่าครับ อืม อันนั้นต้องไปตีความเรื่องของ บุคคล คนนอกที่จะกลับมาสู่นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถทำได้ไหมตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นแต่ผมเติมให้อย่างหนึ่งเท่าที่เรามีการวิเคราะห์กันนะครับเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะโอกาสน้อยคือพรรคประชาชนอาจจะตัดสินใจให้เอกสิทธิ์สสไปเลย
ค่ะ
แล้วไปวัดกันที่หน้างานตอนที่ยกมือให้กับนายกรัฐมนตรีคนใหม่แต่เนี่ยจะจะวุ่นวายสุดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่า น้อยนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะ เพราะว่าตัวคุณภูมิธรรมเองก็บอกว่าอยากให้พรรคประชาชนเนี่ยฟันมาเลยชัดเจนมาเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม คือต้องบอกว่าต้องต้องไปดูพรุ่งนี้ว่าว่าสรุปแล้วเนี่ยทางพรรคประชาชนจะสรุปได้ไหม
ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้อีกเนี่ยการประชุมสภาวันที่ สาม สี่ ห้าเนี่ยเรื่องของการเลือกนายกเนี่ยอาจจะเลื่อนออกไปก่อนแต่ประชุมเนี่ยยังประชุมเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีเงื่อนไขถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยังมีอะไรนะ ยุบสภา
ใช่ค่ะอ่ะ ซึ่งยุบสภาเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่พรรคประชาชนต้องการ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนยุบสภาเป็นทางท่านภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยประเด็นเนี้ยความความคิดเห็นทางกฎหมายก็ยังถือว่ายังมีทิศทางที่แตกต่างกันว่าสรุปแล้วรักษาการนายกเนี่ยยังสามารถยุบสภาได้ไหมแม้ว่านายกจะไม่มีแล้วก็ตามเนี่ย
อืม
ทีเนี้ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตีความทางกฎหมายอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
และผมเชื่อว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นเหมือนกัน
อืมนี่คือฝั่งของพรรคเพื่อไทยคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยภาพความกดดันก็ออกมาเยอะพอสมควร
อืม ง่ายที่สุดตอนนี้ทั้งสองพรรคจะต้องไปจูงใจพรรคประชาชน
ใช่ค่ะ
ให้อยู่ข้างตัวเอง
ใช่